แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับเพื่อนๆนะก็จะของผมเนี่ยจะใช้กรรไกรตัดเล็บด้วย แล้วก็จะเป็นกับแก้วกับน้ำนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือเมล็ดที่ผมทำเสร็จไปแล้วผมใส่ลงไปแล้วในนี้ แต่เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำก่อน ฮะ ก็คือ เราก็เอาเมล็ดมันมานะเพื่อนๆนะเมล็ดพันธุ์นะ ให้เพื่อนๆสังเกตเมล็ดได้ดีนะดูเมล็ดที่มันดูมันใหญ่ๆ ดูเมล็ดมันใหญ่ๆ มีคุณภาพนิดนึงเพื่อนๆดูแบบอวบๆแน่นๆไม่รีบอะครับเพื่อนๆนะ เนี่ย ทีเนี้ย เราจะใช้กรรไกรเนี่ย เขาเรียกว่าขีบปลายหัวมันนะครับเพื่อนๆหรือว่าปลายท้ายก็ได้เราเลือกเอาตรงไหนก็ได้ นะแต่ผมจะเน้นเป็นทางของผมจะเลือกทางด้านท้ายเพื่อนๆเนี่ยเราก็ใช้กรรไกรตัดเล็บเนี่ยตัดทีละนิดทีละนิดนะครับเพื่อนๆนะเล็มออกทีละนิดทีละนิดเนี่ยเล็มอย่างเงี้ย ตัดเนี่ยลงไปเนี่ยนิดเดียวเพื่อนๆ ตัดจึ๊บปึ๊กแค่เนี้ย นะแล้วก็เราเอาไปใส่ไว้ในแก้วน้ำ ลอยไว้ในแก้วน้ำเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้เมล็ดมันยังลอยอยู่ เห็นไหมทิ้งไว้สัก 4-5 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเมล็ดให้มันจมกัน เดี๋ยวมาต่อกันนะอันนี้ ทิ้งไว้ก่อน5 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมจะพามาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำให้เมล็ดมันจมฮะ ครับเพื่อนๆอันนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่2แล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากเราแช่น้ำไว้1คืน เมล็ดมันก็จะเริ่มแบบว่า เห็นขาวๆโผล่มาแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมเอามาจัดเรียงไว้แล้ว ที่เราต้องเตรียมก็คือเนี่ยเช็ดชู่ แล้วก็ กล่องทึบแสงนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีฝาปิดด้วยนะ เดี๋ยวมดมันจะเข้าไปกินไม่ใช่เลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูตัวอย่างมันจะเป็นเม็ดขาวๆไว้ตอนนี้ มันจะเมื่อแค่คืนเดียวมันจะมีรากโผล่ขึ้นมานิดนึงนะเพื่อนๆเนี่ย แช่น้ำ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเห็นไหม เห็นไหมตรงหัวเห็นไหม เห็นไหมนี่เพื่อนๆดูเม็ดแรก มันจะเริ่มมีหัวขาวๆโผล่มานิดๆเลยเห็นไหมหลังจากเราแช่น้ำไว้1คืน เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยแล้วเราก็เอาเช็ดชู่ทับข้างล่าง2ชั้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาเมล็ดวางลงไปแล้วก็เอามา ทับข้างบนอีก2ชั้น นะครับเพื่อนๆเนี่ย ผมจะตั้งไว้เป็นแถวเป็นแถวเลยทั้งหมด25เม็ดเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นทั้งหมดกี่เม็ดนะและผมมีเทคนิคพิเศษครับเพื่อนๆนะก่อนเราจะปิดฝา นี่ เราเอามันมาตั้งรับแสงมันเนี่ยเพื่อนๆนะ เนี่ย มาตั้งมาแบบนี้ รับแสงแดดให้เมล็ดมันปรับตัวให้มันได้กินแสงแดดเพื่อว่าจะสร้างใบมันจะได้แข็งแรงนะเพื่อนๆนะรากมันจะได้แข็งแรง เนี่ยรับให้มันรับแสงไว้สัก15นาที10นาทีก็ได้เพื่อนๆ10นาทีกำลังสวย เนี่ย เดี๋ยวจากรับแสงเสร็จเราก็ปิดฝา โอเคนะเพื่อนๆนะหลังจากผ่านไป10นาทีมาดู เนี่ยน้ำมันจะเริ่มย้อยออกมาเห็นไหม เนี่ยน้ำเนี่ยนะ เราเทน้ำส่วนเนี้ยทิ้งไปเลย เนี่ย เดี๋ยวรากมันจะเน่าเห็นไหม โอเคเรามาดูกัน เห็นไหม หลังจาก10 นาทีนะเพื่อนๆนะ ทีนี้เราก็ปิดฝาได้เลย ปิดฝา ปิดฝาให้ดีๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวแมงมันจะเข้าครับผมมดมันจะเข้าไปกิน เนี่ย ปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้ แล้วทีนี้เรามาตั้งไว้ในที่มืดๆนะเพื่อนๆนะ ตั้งไว้ในห้องน้ำตั้งไว้ในอะไรก็ได้แต่เดี๋ยวผมจะแอบไว้ในนี้ ตั้งไว้ในที่มืดๆเนี่ยทิ้งไว้2 วันแล้วพรุ่งนี้เขา ทิ้งไว้2 วันเนี่ยผมจะตั้งไว้ในที่มืดตรงเนี้ย เนี่ย ผมตั้งไว้แบบนี้นะอีก2 วันเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้เพื่อนๆดู ว่า2 วันเนี้ย เมล็ด25 เม็ดเนี่ย จะรอดทั้งหมดกี่เม็ดเมล็ดนี่ผมไม่ได้คัดเลยนะเพื่อนๆนะผมสั่งมา25 เม็ดผมก็ปลูกทั้ง25 เม็ดเลย เมล็ดกาโวไม่รู้คัดมายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นเมล็ดพันธุ์หางกระรอกตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน2 วันนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับเพื่อนๆเราจะใช้กระดาษทิชชู่แค่ชั้นเดียวแล้วทีเนี้ยนะ ปิดมัน ใช้ชั้นเดียวพอทีเนี้ย เดี๋ยวมันจะพยายามจะแทงกระดาษทิชชู่ขึ้นมาเพื่อหาออกซิเจน มันจะได้สูงไวๆ เพื่อนๆนะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยให้เป็นแบบนี้เพื่อนๆชั้นเดียวพอ เดี๋ยวก็สวย แล้วก็ปิดฝาไว้ต่อนะเพื่อนๆนะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ3 คืนทีเนี้ย รากจะขึ้นมาแข็งแรงมากเลยมันจะไม่รากไม่เน่าด้วยแต่แบบเนี้ย